สวัสดีครับวันนี้เราก็เข้ามาที่โรงเรียนของประเทศลาวโรงเรียนวังหินนะครับ ท่านผู้อำนวยการกับคณะครูมาต้อนรับเราครับ เชิญนางก่อน สวัสดีครับ บ้านโนนหิน นะฮะ โรงเรียนประถมบ้านโนนหิน ไอ้นี้อ่านว่ายังไงครับเนี่ย รักให้ทำสิทธิสอนรับบัตรธรรม สาม รัศมะ และห้าห้าอะไรครับเนี่ย ห้าอะไรห้า
เฮ็ดให้การศึก เฮ็ดให้การศิษย์สอนรับประกันสามลักษณะและห้าหลักมูลของการศึกษาอย่างแท้จริง
นี่ครับ ตอนนี้เรามาเยี่ยมเด็กๆชั้นนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับพี่ พี่ที่ไปเรียนกับเพื่อนๆไปนั่งเรียนกับเพื่อนๆแล้ว สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดีจ้า ตอนนี้กะทิก็ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆแล้ว สวัสดีค่ะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ อืม ตอนนี้เราก็มี เป็นไข้หวัดโควิดนะฮะ นี่นะครับ เป็นยาเสพติดนะครับป หนึ่ง นี่เรามาเรียนรู้ถึงเรื่อง ร่างกายของเรา ระบบย่อยอาหาร นะครับ ของเรานะครับ ตัวนี้ก็คือระบบหายใจ นะครับ ระบบหายใจกับระบบย่อยอาหารครับ เลย ปสามปปสี่เขาเริ่มมีผ้าผูกคอ
สามเป็นเป็นแค่เยาวชน เริ่มแต่ปสามแต่ว่าปสองลงไปแม่นอ่าคือ
อ๋อเป็นเป็นผ้าเยาวชน
อนุชนผ้าสีสีฟ้า
อ่ะ อนุชนผ้าสีฟ้าสีแดงเป็นผ้าอะไรฮะ
ผ้าเยาวชน
ผ้าเยาวชนอืมเป็นเยาวชนแล้ว
เริ่มเป็นเยาวชนจนฮอดม.ปลาย
ครับอ๋อ
ม.ปลายเป็นชาวหนุ่มหลังจากเป็นเยาวชนแล้วเป็นชาวหนุ่มม.ปลายม ม.สี่ม.หก
ครับ
จื่อแต่ประถมไปเลยไผบ่ได้เป็นตัวนี้ก็จะบ่ได้เป็น
ครับอืม ครับผม
คณะครูค่ะมาถ่ายรูปแล้วขอเก็บ background คณะครูด้วยจ้ะ
ขอบคุณครับ ประทับใจครับ เด็กๆก็มายืนรอครูก็มารอส่งครับ